ย
จ้าสวัสดีครับ
มาทำอะไรแม่อยู่นี่มาทำอะไรครับผม
โอ้แม่มาขายน้ำขายมา
ไหน
อือนี่ล่ะเราบ่น้ำ
กับบักทุเรียนเนี่ยบ่แม่
แม่นขายทุเรียนครับอือนี่ล่ะ
โอ้เป็นไงขายดีป่ะครับ
บ่บ่บ่ได้นี่ว่าท่าน
เป็นยังไง
อันยกคนบ่มาคนบ่ผ่าน
โอ้ต้องขออภัยนะครับ เสียงดังอาจจะรบกวนนะฮะ เอาแม่ขอเสียงดังๆหน่อยได้แม่เด้อ
จ้า
เห็นเบิกทรัพย์เล่าให้ฟังนะครับ ว่าแม่ไปหาแม่ได้แนวทางคักเลยนะ
ไปหาหมู่
เออ เป็นยังไงแม่
แม่ไปหาหมู่อยู่อำเภอบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่
สีเชียงใหม่นู่นเหรอครับ
ไปศรีเชียงใหม่ไปหาหมู่
ครับ
วันนี้ไปล่วงเขาเขาเที่ยวที่ท้องถิ่นก็เจ้าเราบ่บอกเขาเขาก็เลยนำมาผีเพิ่นนำมาหา
เออ ผีตามมาหา
ผีตามมา
ผีอะไรแม่ตามมาหาเนี่ย
สิว่าผีก็บ่สิว่าผีมันจังไดก็บ่รู้จักสิแม่นเจ้าที่เจ้าทางเขาหั่นล่ะ
ครับ
อันมาหายเป้งเป้งเนาะ
อืม
มาทุกก็บ่บอกกูบ่ขอบบ่เรากูมาทุกก็พากันลวงสวนลวงหัวกูโลดพะนะ
ครับ
ว่าน่ะ
ผีบนภูป่ะแม่
หมูผีมันมาว่าให้มาทุกก็บ่ไปอั่นบ่บ่ขออนุญาตกูคันมาทุกก็ลวงเขาเก็บของกูบ่บัวว่าไปโลดว่าซั่น
ครับ
เขาเจ้าว่าเพิ่นมานำมาฮอดมานอนมาเป็นบ้านอนเด้
ครับ
เอาเป็นว่านอนอยู่เบิดคืนนั่นล่ะพ่อใหญ่นั่นเลยเปิดไฟเบิ่ง
ละเมอป่ะแม่
เปิดไฟ นอนละเมอน่ะนอนละเมอก็จังหมดหลายๆหมดที่แล้วมาล่ะ
ครับ
อันเพิ่นเป็นยิ่งดอกใส่ชุดสาบขาวมา
อืม
ใส่ชุดสีขาวนี่
ครับ
มาหามายืนว่าให้มับมับมับ
ขอดังๆเลยเด้อแม่เสียงดังเสียงรถ
พากัน มาลวงลวงที่ลวงทางกูสูมากับบ่ขอบปะเรากูว่าจะ
ครับ
ว่ามาดามาดาหอดเทียนก็เลยนอนละเมอไปว่ามึงอันเจ้าบ่เลขพะนะตัวใดละปู่ว่าซั่นน่ะ
ครับ
เอามึงก็ซื้อเสียรถไปหยังลุกขึ้นหาเอากระดาษมาเขียนให้แม่ซั่นบอกพ่อแย่นี่ถ้าเอากระดาษมาข่อยแล้วหยังข่อยสิเขียนเลขไปเฮาข่อยลืมเลขว่าซั่นสิไปลืมไปหยังจะเว้ามาข่อยก็ได้ยินเบิดแล้วซั่นผู้พ่อว่า
ครับ
แม่เว้ามา
กุญแจมอไซค์อยู่ไสวะ
เขียนมอเตอร์ไซค์มีหน้ารถเจ้ามีบ่
เราเป็นเป็นตัวไหนครับคุณแม่
อันนี้อันเพิ่นเลยบอกแม่ว่าอันมึงซื้อเอาเด้อเลขว่าซั่นกูให้มึงหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นล่ะกูบ่ให้มึงหลายตัวดอกพะนะ
ครับ
กูให้มึงอันสามสามเก้าสี่ว่าซั่น
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่เม็ดเดียวหางเดียวนั่นล่ะมึงเอาโลดพะนะ
โอ้
ว่า
สามเก้าสี่
มึงเสียวมึงก็เอาว่าซั่นเอาปากกามาเขียนไว้ว่าซั่นมันสิลืมมันนะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่เนียงเอาเอา สมุดมาให้ แล้วก็เลยว่าจะสิเอาสมุดอิหยังยากข้อยจำได้เบิดเด้อเจ๊เจ้าเว้ามาว่าซั่น
ครับ
แล้วว่า ยังจะสิแม่เอารถบ่ เจ๊ สิแม่เอามอไซค์มาหยัง
สามเก้าสี่ป่ะแม่
แม่นสามเก้าสี่
ครับ
เพิ่นว่าเลิกตาปะขาวว่าผีตาปะขาวเพิ่นนำมา
อยู่ไสล่ะ กุญแจเนาะ
ตาปะขาวมาบอก
ตาปะขาวมาบอก
ไหน
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
แม่น
เอาแล้วแล้วแล้วที่เราต่องวดกันไป รอบ
รอบที่แล้วแม่ให้ยังแล้วก็จำบ่ได้ได้ก็ลืม
อืม ก็สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าฝันล่าสุดนี่ก็คือว่าสามเก้าสี่
แม่นสามเก้าสี่ได้สาม
อยู่ไส
ตามตามมาบอก
บ่เห็น อันนั้นอยู่บ้านนั่นล่ะบ่ได้ออกมาจะเขาเอารถมาใส่มาหยัง
ที่เป็น
เสียง อาจจะดังรบกวนนะ
โอ้ยในกระเป๋าเจ้าไป
เอฟซี นะ เพราะว่า อยู่ข้างทางนะครับผมก็มีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับเนาะผมไปหาคุณแม่อยู่ที่บ้าน หาไม่เจอ
เออ
ก็เลยตามออกมาข้างนอกนี่แหละครับผม
เออ
อืม เอาถ้าเสียงดังรบกวนยังไงก็ขออภัย นะครับ
เสียงจะไม่ชัด
ก็คือว่า สรุปคือเป็นตาปลาขาวหรือว่าผีครับแม่
ก็ว่าคิดว่ามันจ้องท้องถิ่นเพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะ เรื่องว่าเขาเจ้าว่าเล่าผิดเล่าแกง เพิ่นว่าเจ้าบ้านนั้นเขาเจ้าโซกันเฮ็ดหยังให้เราบ่ได้
ในบ้าน
เออ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าโซกันหมู่พวกเขาเจ้าโซกันอยู่หั่นยายไก่เราจิตแข็งเด้ว่าซั่น
ครับ ครับ อืม
ต้องเข้าใกล้เราบ่ได้ว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่าผีท้องถิ่นเขาเจ้าเข้าใกล้แม่บ่ได้
ครับ
เขาเจ้าเว้ากันบ่บ่เขาเจ้าได้ยินเขาเจ้าเว้ากันเบิดทุกคน
เขาตามมาบอกแม่ถึงบ้านเลย
เขาเขามาฮอดบ้านกะ มื้อก่อน มื้อมื้อวานพ่อเฒ่านึงก็มาเว้าอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ว่าเขาเจ้าก็มาจากบ้านหมอตาศรีเชียงใหม่คือกันเด้ มันในป่าเห็ดคือกันเขาเจ้าไปเก็บไปว่ายายจากปลาขาวคือกัน เจ้าว่าก็ได้มาสี่เก้าตัวเดียวสามสี่เก้าตัวเดียวกัน
เอาตัวเดียวของแม่เลย
ตัวเดียวกันเลย เขามาเว้าอยู่นี่ว่าน
ครับ
เขามาตลาดนัดเขาเลยมาบอกให้ฟังได้ตัวเดียวกันกับเจ๊เจ้าเลยว่าซั่นโทรศัพท์แม่ก็เสียบัดโทรศัพท์เจียงนั้นก็เสียคือกันเด้
โทรศัพท์เสียป่ะแม่
โทรศัพท์เจียงเอาไว้เอาไว้หน้ารถจังเสียวางไว้หน้ารถก็กระเป๋าสีแดง
ครับ
เอาค้างไว้อยู่กระเป๋าหน้ารถจังเสีย
อืม
เอาค้างไว้จะคืนรถมาบัดนี้ลงรถเราตั้งแต่ขวดน้ำขวดน้ำสองขวดลงเข้าป่ายางเข้าป่าโทรศัพท์เอาไว้ทางเครื่องรถ
ครับ
คิดเบิ่งว่าโทรศัพท์มันเสียได้จังได
ท้ายโทรศัพท์อะไรครับแม่
โทรศัพท์ก็เชียงที่ พี่มันซื้อมาให้นั่นล่ะ
ไม่ท้ายท้ายมัน
ท้ายมันนั่นห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งเอาเอาไว้ด้วยเนาะแม่เนาะ
อืมเอาไปนำรถหาเพิ่นให้โชคเด้
เผื่อมันมาเด้อแม่ ครับห้าเก้าหนึ่ง
มันก็บ่แน่รีบไปโทรศัพท์ก็เสีย
ครับ
ห้าเก้าหนึ่ง เลขท้ายเพิ่นห้าเก้าหนึ่ง
แต่ว่าปู่ตาปะขาวมาบอกก็คือสามเก้าสี่
แม่นสามเก้าสี่เม็ดเดียวหางเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย โอ้
ซื้อเอาโลดว่าซั่นกูสิมาบอกเลขมึงว่าซั่น
เออ
หาหน้าหารุ่นมึงไปมึงก็ต้องครอบกูมึงก็ต้องเล่ากูมึงอย่ามาลงของกูพะนะด่าแม่เป่งเป่งเขาเนาะ
ก็คือ แม่ไปแม่ไม่ได้ขอใช่ไหม
บ่บ่ได้ขอท้องถิ่นเพิ่นย่างลวงเขาของเพิ่นเลยจังซี้
เข้าไปหาเห็ดเลย
แม่นปกติเราไปต่างจังหวัดเราต้องได้ขอเขาได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเขาเด้
ครับ
อันนี้ไปลวงเขาเลยมันก็เจ้าพาลวงก็ลวงไปนำเขา
ได้เห็ดหลายไหมครับแม่
บ่ได้ดอกแต่เห็ดเพาะเขาจักมันเป็นแม่มันจั่งใดจักมันเป็นดอกจั่งใดบ่จักฮอดดอกเห็ดเพาะอยู่
<laughs> ไม่ได้กับเขาซ้ำ
บ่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 พอไปบัดนี้เพราะว่าถามเพิ่นว่าวัดนี้เป็นวัดอิหยังวัดถ้ำอิหยังน้อเพิ่นเอิ้นเนาะ
ครับ
อันหนึ่งเพิ่นเอิ้นถ้ำถ้ำผีปอบวัดผีปอบพะนะ
วัดผีปอบ
วัดผีปอบว่าซั่นพ่อว่าเว้าว่าวัดผีปอบคุณชื่อแม่ตั้งกล้าข้างเนาะ
โอ้ย เป็นตาย้านแต่ละแม่วัด
ไปยืนอยู่
บ้านผีปอบนี่
เออไปยืนยืนอยู่ผู้เดียวยืนอยู่ท่าท่าหมู่เขาเจ้าอยู่ข้างรถผู้เดียว
อืม
ยืนเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่หั่นล่ะยืนอยู่หั่นล่ะ
ครับ
บ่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 ย่างย่างบ่กล้าย่างไปย้านหลงฮูย้านหลงป่า
อ๋อ
บ่กล้าไปนำเขา
ครับผม เอาแม่ยกให้ดูหน่อยครับ
บ่กล้าย่างเลย นี่ล่ะเลขได้มาที่ว่ามันตัวเดียวกันอยู่กับเลขคันมันตรงกันกับเลขคันในรถพ่วงอยู่เฮียนเนี่ย
ครับ สามเก้าสี่เลยเนาะแม่เนาะ
แม่นรถพ่วงอยู่เฮียนก็สามเก้าสี่เด้
อาจจะเสียงต้องขออภัยในเสียงดังรบกวนนะครับทีครับ
รถพ่วงคันใหญ่
เสียงรถเนาะต้องขออภัยนะฮะ สามเก้าสี่ ตาปลาขาวตามมาบอกถึงบ้าน
แม่น ตาปะขาวนำมาฮอดบอกฮอดบ้านนำมาด่าฮอดเฮียน
ครับ โอ้โห สุดยอดเลยเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่าหาหน้าหารุ่นกันมาก็ต้องมาเล่ากูพอกมาบอกกูซะก่อนจั่งค่อยเข้าป่ากูว่าซั่น
ครับ
ของนี่กูก็หวงคือกันกูก็ที่กูก็เฝ้าอยู่นี่ว่าซั่น
ครับผม
เลาว่า
อ๋อ ขอบคุณคุณแม่ครับผม ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะ
จ้า
ครับ ขอบคุณครับผม